มาจากอาจารย์เสนนะครับ แต่ว่าเป็นเพลงของโตโต้สโนแย้มนะครับ
ซีนอาจารย์เสนเหรอ
ซีนมาจากอาจารย์เสนแต่ว่า โตโต้สโนแย้มนะครับของเพลงของโตโต้สโนแย้ม
เดี๋ยวมาฟังทางนี้ก่อน
ครับผมเป็นช่องยูทูบช่องหนึ่งที่เป็น กับอาจารย์เสนนะครับ แล้วก็เป็นยูทูบสายลุงนะครับ
เอ้า
เจ็บปะ
มันจะแข่งกันรอบหน่อย
เอาดับ
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพลคนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอก
มีแดนเซอร์
ลุงพล สู่เด้อ
พี่บ่ามาแล้ว
คนที่ร้องมาไหน
FC ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยกิโลหลายล้ออ่ะแน่
หลายโลก
FC ทั่วไทย แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอ มาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจ หลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรี ลุงพลชัยพลคนนี้ เชื่อในความดี
ไปแล้วโอ้ยมาจบเพลง
สั่นจุดๆเลย
ของน้องจัน
นักร้องเข้าห้องนะ
เสียงมาค่ะเสียง
แล้วนะ
ป้าแตนโชว์ ป้าแตนโชว์ป้าแตน
ร้องเพลงแป๊บเดียวนะ
เอาป้าแตน เพลงเอา
ต่อที่ป้าแตนนะคะ
อ่า
เอาป้าแตนว่าจะกลองจัง
มาลองคือเพิ่นลองเมื่อกี้ละ
กันยังร้องเพลงยากอยู่
ลุงพลชัยพลคนนี้ เชื่อในความดีเดี๋ยวนะ
ศักดิ์ศรีลูกผู้
เชื่อในความดี ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย เชื่อในความฮัก อบอ้อมอารี สุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ ขอบคุณจากใจ มิตรรักแฟนเพลง ทำดี บางทีบ่มีภัยหู อย่าได้หดหู เด้อลุงพลคนหัวใจ แกล้ง
ไปบ่เป็นไปบ่เป็น
เขาบอกว่า
ไปบ่ได้
คนไปไม่ได้
ก็เลยฟังเสียงเพิ่นร้องพร้อม
ไปบ่ได้แล้ว
อ่ะไปมาซึ้งน้ำขาวเพลงกับว่ายู้เนี่ยเพลงมันซึ้ง
เนี่ยเพลงซึ้งซึ้งครับ
ทำไมฟังเสียงเมียยังเศร้าซึ้ง
โอ้มันซึ้งครับมันซึ้งครับ แต่เมียร้องแห่งสีซึ้งครับครับผม
เออข้างหน้าลองเป็นเถอะ
อันซีนมันซึ้งวะลุง ซีนมันซึ้งอ๋อซีนมันซึ้งครับซีนมันซึ้งนะครับเด้อ บ่เคยเบิ่งฟรีนะครับผม
อันแล้วอ่านว่า
น้ำใจ
ลองมาได้ครับซีนมันซึ้งเกินไปครับซีนมันซึ้งเกินไปครับเอาปลาลอง
ฝึกอยู่เนาะก็ยังไม่เคย ร้องยังไม่รู้จักทำนองเท่าไหร่นะครับ
ใครมีโทรศัพท์บ้างไหมครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ป้า cover ให้ฟังครับ
ที่ลองให้ลุงตาแตกกับตาแตก
พี่พันธุ์มาขอโทรศัพท์เนี่ย
ได้ครับ
โอ้นะครับผม
เออเพลงกับท้องให้ลองไปได้บันไดอยู่
ร้องบ่ได้ให้ค่ะ
ไปทำแอลเป็นดิ
ไปให้คน มาดัง
นั่นแหละถูกแล้วครับ
อ่ะถูกก็เหรอ
ใช่ครับถูกแล้วครับ เอาเลยเสียงดังๆเลย
ฮะ
เสียงดังๆเลยครับ
มันแอบมันก็พอรู้เรื่องอยู่สองคนแรก
ออกมาดิเสียงตึง
วันนี้จะฝึกร้องเพลงจนกว่าจะครบ8 นาทีถึงจะเป็น
เอาแบบนี้เด้อ
เอ้ามาติดลิขสิทธิ์บอก
มามีลิขสิทธิ์ก็จะอันนี้ cover
เดี๋ยวฟังลองเดี๋ยวฟังลอง เขาลองมาบ่นี่
ใจ ไปให้ ลุง บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอก ลุงพล อยู่เด้อ
มันบ่ได้อารมณ์ดอก
แฟนๆหลายร้อย
ไม่สวย
เดินทางมาพบมาเจอ มาเติมแรงใจ
เดี๋ยวครับเนื้อยังไม่ได้เลยครับทำนองยังไม่ได้เลยครับสาวเอาไว้ก่อน
สายทานน้ำใจ ลังไหล มา ไม่ตรี คนชัยพลคนนี้ เชื่อในความดี ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย เชื่อในความฮัก
แต่ว่าเอา
อ้อมอารีสุภาพกายใจ
หวาน
มิตรรัก แฟนเพลง
ลูกควายมาเป็น
ไม่ทำให้ ได้เล่น
ใช่ครับ
อย่าได้ หดหู่เด้อลุงพลคนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพา ของหัวใจส่งความฮัก สู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกล้านหลายคน ให้กำลังใจ
ของผมเองเนี่ยปล่อยให้ยุงกัดอยู่เนี่ย
มาต่อยโปรดทราบมาต่อยเอายากันยุงมาให้แม่ด้วยหนึ่งซองเล็ก
อย่าได้หดหู่
มาต่อยมาต่อยโปรดทราบมาต่อยเอายากันยุงมาให้แม่ด้วย
แกร่งสายบุญนำพา
ให้ป้าแตน
ยุงมันเยอะ
ฟังเสียงจริงนะครับ
หัวใจส่งความ
ตอนนี้กำลัง
สู้สู้
กำลังเทสเสียง
ป้าแตน
ทดสอบทดสอบ
ล้านคนให้กำลังใจ
เราไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่เนาะแต่ก็ฟังอยู่แต่ว่าเราไม่ค่อยได้แบบร้องเนาะแต่ต้องมีกีตาร์มา
ครับแล้วก็ทดสอบทดสอบนะครับ ทดสอบโอ้
ป้ารู้แล้วว่าลุงร้องเพลงแต่ต้องร้องเพลงนี้เนื้อเพลง
มาต่อยโปรดทราบตอนนี้ยุงกำลังจะหามคุณแม่ไปแล้วนะคะมาต่อยมาต่อยเอายากันยุงมาส่งแม่ด่วนนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ไปกวนเขาเลยเฮ้ยบัดนี้
เอาลองไหมลองไหม
FC ทั่วแดนแฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอ มาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยไมตรี
ยุงยุง
ชัยพลคนนี้
ครับนี่ก็กำลังทดสอบทดสอบอยู่นะครับครับนี่ร้องเพลงเนาะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ